โอเคครับผมคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel LPR กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ในวันนี้เนี่ยเหมือนเดิมนะครับ ผมมีเกมเถื่อนเปิดใหม่มานำเสนอแล้วนะครับผมก็คือเกม Point Blank นั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะเป็นเซิร์ฟอะไรเนี่ยเดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับ สำหรับเจ้าเซิร์ฟที่ผมจะมารีวิววันนี้เนี่ยเป็น Point Blank Server SG นะครับผม ชื่อเว็บก็จะแบบนี้เนาะ pbsg.net เนี่ย เดี๋ยววิธีการสมัครสมาชิกและดาวน์โหลดเนี่ยทำยังไงเนี่ยมาดูพร้อมๆกันเลย เมื่อเราเข้ามาเนี่ยหน้าแรกเนี่ยให้เราดูตรงมุมซ้ายมือตรงนี้นะครับเราก็กดตรงคำว่าสมัครสมาชิกตรงนี้เนาะ จากนั้นเนี่ยก็ให้คุณผู้ชมตั้ง username กับ รหัสผ่านนะครับที่คุณผู้ชมต้องการเนี่ยตั้งอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่คุณผู้ชมเลย จากนั้นก็ใส่อีเมลเข้าไปนะครับอีเมลนี่จะเป็นอีเมลที่ เป็นอีเมลจริงก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นอีเมลที่มั่วๆขึ้นมาก็ได้เนาะอันนี้มันไม่มีผลอะไรนะครับจากนั้นเราก็กดไปที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้นะครับผม แล้วก็กดสมัครสมาชิกเนาะอันนี้ผมสมัครไว้แล้วนะครับผมก็เลยจะไม่สมัครซ้ำนะครับผม เมื่อเราสมัครสมาชิกเสร็จแล้วเนี่ยให้มาดูมุมบนตรงนี้นะครับอันที่2กดไปตรงคำว่าดาวน์โหลดครับ คุณผู้ชมจะเห็นว่ามีลิงก์ดาวน์โหลด2อันใช่ไหม ให้คุณผู้ชมเลือกดาวน์โหลดอันไหนก็ได้นะครับผมขอเลือกอันแรกแล้วกันนะครับ มันก็จะเด้งมาแบบนี้เนาะให้เรากดดาวน์โหลดตรงสีฟ้าๆตรงนี้นะครับ แล้วก็รอมันสักครู่นะครับ พอมันเด้งมาแบบนี้ให้เรากดคำว่าดาวน์โหลดต่อไปตรงนี้ครับ ใครที่มีโปรแกรมช่วยดาวน์โหลดเหมือนผมเนี่ย ตัว IDM เนี่ยมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เนาะสำหรับใครที่ไม่มีเนี่ยมันก็จะขึ้นมาตรงมุมล่างซ้ายตรงนี้นะครับก็ให้คุณผู้ชมรอจนมันดาวน์โหลดเสร็จนะเนาะ โอเคแล้วก็กดเริ่มดาวน์โหลดไปตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็รอนะครับขั้นตอนนี้ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของ คุณผู้ชมนะครับหรือว่าเพื่อนๆของแต่ละคนเนาะว่า บ้านเนี่ยเน็ตเราเร็วแค่ไหนอะไรเงี้ยถ้าเน็ตเร็วมันก็จะโหลดเสร็จไวหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับผม อันนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าผมไม่ได้มาสนับสนุนให้เล่นเกมเถื่อนหรือว่าอะไรแต่อย่างใดนะครับผมแต่ผมแค่มารีวิวให้ดูเฉยๆนะครับว่ามันมีเซิร์ฟเวอร์แบบนี้อยู่นะครับผม แค่มารีวิวเฉยๆนะครับงดดราม่าเนาะสำหรับใครที่แบบว่าไม่ชอบคุณก็ปิดคลิปไปได้เลยนะครับผมไม่ต้องดูเนาะอันนี้สำหรับคนที่ อยากเล่นนะครับหรือว่า ไม่มีตังเติมเซิร์ฟแท้อะไรอย่างเงี้ยเซิร์ฟแท้ของแพง มีแต่เทพทูอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ เป็นเราไปเป็นไก่ให้เขายิงเนาะก็ลองมาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับมาเล่นแบบว่าเซิร์ฟที่มันแบบว่าเถื่อนบ้างไม่จริงบ้างอะไรอย่างเงี้ย โอเคนะครับผม มันก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งเนาะโอเค ก็เดี๋ยวขั้นตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่มันดาวน์โหลดเสร็จแล้วเลยก็แล้วกันนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา โอเคครับผมเมื่อมันดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะได้ไฟล์หน้าตาแบบนี้มาครับ อันนี้ผมเอามาไว้หน้าจอนะครับ มันจะได้ เห็นง่าย ๆนะครับผม เมื่อเราได้ไฟล์แบบนี้มาเนี่ย ก็ให้เราทำการดับเบิลคลิกไฟล์เข้าไปครับผม มันก็จะเด้งหน้าตาแบบนี้มาเนาะ ให้เราติดตั้งตัวเกม อันนี้ก็ให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะเอาไปตัวเกมเนี่ย เอาไปเก็บไว้ตรงไหนเนาะ อันนี้ผมก็ขอเลือก ไม่ขอเปลี่ยนละกัน อันนี้มันตั้งมาให้เป็นไดซีนะครับ ผมก็จะขอใส่ไว้ที่ไดซีเลยละกัน ก็เลือกไปนะครับสำหรับใครที่จะไปเก็บเนาะ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ extract ตรงนี้ไปนะครับผม โอเคครับ จากนั้นเราก็รอมันเนาะ ให้มัน ทำการติดตั้งจนเสร็จนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนนี้ก็ผมก็ขอข้ามไปตอนที่มันติดตั้งเกมเสร็จแล้วเลยก็แล้วกันนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาด้วยเนาะ โอเคครับผม และตอนนี้เราก็ติดตั้งเจ้าตัว pbsg เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จะมีไอคอนแบบนี้ขึ้นมานะครับ ตอนติดตั้งเสร็จก็เป็นตัวเข้าเกมเนาะ เนี่ยเป็น pbsg Launcher นั่นเองนะครับผม ก็ให้เราทำการเข้าเกมผ่านตัวนี้นะครับผม จะดับเบิลคลิกก็ได้นะครับ หรือว่าจะ run as ก็ได้นะครับ ได้ทั้งนั้นเนาะ ได้เหมือนกันนะครับผม อันนี้ผมก็ ครั้งแรกเลยนะครับผม ก็ยังไม่รู้หรอกว่ามัน มีระบบอะไรยังไงบ้างนะครับ อ๋อ ดูแล้วเหมือนค่อนข้างจะคล้ายๆกับ เจ้าตัว PB Watch เหมือนกันนะเนี่ย นี้ ผมขอใส่รหัสผ่านกับ password แป๊บนึงนะครับเฮ้ยใส่ เจ้าตัว username กับ password เสร็จแล้วเราก็กด login ตรงนี้นะครับผม ก็รอจนมันดาวน์โหลดอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับผม อันนี้เขาบอกว่าให้กดเริ่มเกมได้นะครับ ผมก็กด play เกมไปตรงนี้เนาะ แล้วก็รอมันนะครับ งั้นเดี๋ยวผมขอตัดเข้าไปดูในเกมเลยดีกว่านะครับ จะได้ไม่เสียเวลา โอเคครับผมคุณผู้ชมตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในตัวเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ได้แอบตั้งชื่อกับซื้อไอเทมต่างๆไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูว่าเขาให้อะไรเรามาบ้างนะครับ อย่างแรกเลยที่ผมต้องบอกว่ารู้สึกเซอร์ไพรส์มากๆเลยก็คือ เขาให้ยศเรามาที่1ดอกเลยนั่นเองนะครับ ก็คือสตาร์ทที่ยศ1ดอกนี่เองนะครับ ข้อดีของยศ1ดอกคืออะไรนะครับผม ก็คือเราสามารถที่จะปลดฉายาได้ครบทุกช่องนั่นเองนะครับผม แล้วก็เขาได้ให้เหรียญให้อะไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเข้ามาถึงปุ๊บตั้งชื่อปุ๊บคุณมารับฉายาไปเล่นกันได้เลยนะครับ ปลดได้ทุกช่องแน่นอน นี่ก็คือฉายาที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือช่องแรกจะเป็นฉายาโยกเนาะ อันที่2จะเป็นปาระเบิดไกลกับรัศมีระเบิดนะครับ ส่วนช่องที่3จะเป็นฉายาลั่นสี่นะครับผม มาดูในกระเป๋าสัมภาระกันบ้างนะครับ ว่าเขามีอะไรให้เราบ้าง นี่คือของในกระเป๋าสัมภาระนะครับ ผมที่เขาให้มานี่เองนะครับ ก็คือมีอาร์คมีมีด มี kit มี P90 มี M200 ไอเทมพวกนี้ก็คือถาวรนะครับ ผมที่เขาให้มาก็คือค่อนข้างจะดีเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือที่ผมรู้สึกเซอร์ไพรส์ motherfucker มากๆก็คือเขาให้บาเรต M82A1 มาด้วยนะครับ ผมเป็นบาเรตลายไฟเนาะแต่ให้มาที่ 3 วันนั่นเองนะครับ ก็คือสมัครใหม่เนี่ยก็สามารถมีบาเรตเล่นกันได้ฟรีๆเลยนั่นเองนะครับผม โอเค ไอเทมอะไรตัวละครผมก็ได้ซื้อไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม มาดูในคลังแสงกันบ้างคลังแสงต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าค่อนข้างที่จะว้าวเลยนะครับผมเพราะว่ามีไอเทมค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ เนี่ยมีปืนสีทองด้วยนะครับ ต่างๆมากมายเนาะก็มาหาเลือกซื้อเอานะครับ มีมีดทองด้วยเนี่ย M7 สีทองนะครับผมมีปังตอด้วยนะครับ ไอเทมเพิ่มเลือดก็สามารถซื้อได้ในร้านค้านะครับผมปืนอะไรต่างๆ ก็มาหาเลือกซื้อกันเอานะครับ ตัวละครมีให้ครบแน่นอนนะครับผมไอเทมหน้ากากต่างๆหน้ากากก็มีค่อนข้างที่จะพอสมควรเนาะในระดับหนึ่งเลยแหละ ไอเทมก็ตามนี้นะครับ มีเปลี่ยนเอฟเฟกต์แคนได้อะไรได้นะครับผม แล้วก็เปลี่ยนชื่อสามารถซื้อไอเทมเปลี่ยนในร้านค้าได้เลยเนาะไม่ต้องไปซื้อที่หน้าเว็บอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ โอเค รีวิวกันประมาณนี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นจริงกันให้ดูสักหนึ่งรอบนะครับ ว่ามันจะ เป็นยังไงมันสนุกไหมโอเค เรามาลองเล่นกันที่ห้องนี้เลยละกัน เล่นล็อกนะครับผม ก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่า ผมเนี่ยไม่ได้เล่น PB มาเป็นเวลา 28 วัน 3 เดือนแล้วนะครับผม น้องบางคนบอกอะไรของมึงว่า28 วัน 3 เดือน คือ 28 วัน 3 เดือนก็คือ 28 วัน 3 เดือนครับน้องๆเข้าใจไหมครับ28 วัน 3 เดือนก็คือ 28 วัน 3 เดือนอย่างงงนะครับผมใครที่เรียนคณิตศาสตร์มาจะรู้ว่า 28 วัน 3 เดือนคืออะไรนะครับ โอเค บางอย่างก็อย่าฟังผมเลยนะครับ ผมก็พูดขำๆไปงั้นแหละนะครับ ลองมายิงกันดู ผมไม่ได้เก่งนะ แต่พยายามจะยิงเท่าที่ยิงได้แล้วกันนะครับ ห้องนี้มันเป็นห้องที่ค่อนข้างจะหนักพอสมควรนะ ผมต้องบอกไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ ผมขอลดเสียงนิดนึง รู้สึกว่าเสียงมันดังมากเลย อ้าวปิดทำไมอะลดเสียง สัก10แล้วกัน โอเคขึ้นมาหน่อย เมื่อกี้มันหนวกหูเกินไป แตก กระสุนศักดิ์สิทธิ์อะรู้จักไหม กระสุนอาบน้ำมนต์ แตก โอ้โห อ้าวจบไปแล้วโอเคจบไวดีนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ การรีวิว PB นะครับบวกสอนดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งเนาะสำหรับเจ้าตัว Point Blank Server SG นั่นเองนะครับผมถ้าใครชอบเนี่ย ก็ลองไปหาโหลดมาเล่นกันส่วนลิงก์เนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ด้านล่างนะครับใต้คลิปสำหรับลิงก์ ดาวน์โหลดก็แล้วแต่เว็บไซต์หรือว่า Facebook อะไรต่างๆนานานะครับคุณไม่ต้องไปหากันให้เสียเวลานะครับผมจะแปะไว้ให้ที่ใต้คลิปนั่นเองนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือจะกดแชร์ด้วยก็ได้นะครับผมแล้วแต่ คุณอยากจะแชร์ไปให้เพื่อนคุณดูก็ได้นะครับผม ก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมเนาะก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับช่อง LPR เนาะก็คลิปนี้เป็นคลิปที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะครับ และใครอยากให้ทำคลิปเกี่ยวอะไรก็ลองคอมเมนต์บอกมาได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับผมครั้งหน้าผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ